สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน โอ้ร้อน วันนี้ก็เข้าออกบ้านทั้งวันทุกคน เข้าออกบ้านทั้งวัน ข้างในบ้านมันร้อนพอเปิดหน้าต่างเนาะ เปิดประตูเปิดหน้าต่าง แมงวันเข้า จอยเสียงแหบเป็นพักๆทุกคนต้องอม ต้องอมไอ้นี่ อมลูกอมอะนะอมลูกอมตลอด เสมหะมันเยอะ นั่งเนี่ยแหละ แดดไม่ค่อย แดดไม่ค่อยมีแล้วเมื่อเช้านี่แดดแรงเนาะ ตอนที่จอยไลฟ์สดอะแดดมาแรง เมื่อกี้ลูกสาวก็มากินอาหารกลางวันทุกคนนะเข้ามาก็หน้าเศร้ามาเลย จอยถามว่าเป็นอะไรวะอย่างนี้เนาะ เธอเป็นอะไร ก็บอกว่า เขาโทรเขาเป็นคนโทรไปออฟฟิศที่ว่าเขาไปดูบ้านอ่ะเพื่อนๆโทษทีนะ อันนี้มันไม่ใช่ขี้มูกนะ จมูกจอยลอก จอยจามจอยเป็นภูมิแพ้นะพอออกนอกบ้านได้สองสามวันเป็นภูมิแพ้ ก็เลยจามใหญ่เลยทุกคน จามแบบ ไอเนี่ย <coughs> จามแบบ จามอย่างคนเป็นหวัดอ่ะ อืมอ่ะมาเล่าเรื่องลูกต่อ ลูกสาวว่าโทรไปถามเขาเนาะเห็นมันนานแล้วใช่ไหมว่าทำไมเขาไม่ตอบรับเรื่องบ้านที่ไปดูบ้าน เพราะว่าจะเล่าว่าน้องแอนจะย้ายออกภายในเดือน เดือนนี้แหละ เออ เดือนนี้ นางก็ตั้งความหวังไว้มากเนาะแต่เราก็รู้อยู่แล้วว่า การเช่าบ้านนี่มันยากเพื่อนๆนะมันมันยาก มันไม่ใช่ง่าย ๆ เห็นเห็นบอกว่าฉันโทรไปแล้ว ทีนี้ทางบริษัทอ่ะเขาบอกว่าฉันคิดว่ามีคนติดต่อเธอไปแล้วว่างี้ฉันคิดว่ามีคนติดต่อเธอไปแล้วนะอ่าบอกเธอว่าอ่าบ้านนะเจ้าของเจ้าของบ้านเช่าได้ให้คนอื่นไปแล้วเขาดีไซน์ที่ให้คนอื่นที่ว่าไปดูพร้อมกับน้องแอนอ่ะ ได้ไปแล้ว เออ เห็นแล้วนางเสียใจอยู่ นะ นางก็พยายามหาเพื่อนๆหาหลายที่ แต่เขาก็อย่างที่จอยพูดนั่นแหละ มัน มันไอ้นี่มันมันยาก ถ้าแถวยอร์กนี่ก็คือเขาก็จะให้พวกนักศึกษานะ พวกคนจีนอะไรเงี้ย นักศึกษาจีนที่พ่อแม่รวยๆพ่อแม่รวยๆเขาก็มาเช่าไงเขาก็จ่ายเงิน เขาก็จ่ายเงินค่าเช่าให้ ให้ลูกเขาทุกเดือนอย่างเงี้ย อืม ทีนี้ นางก็บอกนางไม่ได้ แต่นางก็จะพยายามหาต่อไปลูกสาวนะบอกฉันก็จะพยายามหาต่อไป มันยากเพื่อนๆยากอย่างนี้ไม่พอ นางมาบอกว่าที่ทำงานอะเพราะว่า นางเครียดเรื่องที่ทำงานด้วย ไอ้ที่ทำงานนางอะคือนางต้องรับโทรศัพท์ต้องแพ็คออดงออเดอร์หลายอย่างเนาะรับหน้าที่หลายอย่าง ก็จะมีคนโทรมาหานะแล้วก็ทวงเงินอะทวงเงินกับบริษัทเนี่ยว่าทำสั่งสั่งของไปตั้งนานทำไมไม่ได้ เจ้านายก็มาบอกนะเพราะว่าที่ทำงานเขาถามกันไง เพราะว่ามันรู้สึกมันไปมันแบบ คล้ายๆว่ามันผิดผิดสังเกตทำไมมีแต่คนมาโทรมาแล้วก็จะมาขอคุยแต่กับหัวหน้าแล้วหัวหน้าก็บอกว่า เจ้าหัวหน้าเจ้าของบริษัทบอกว่าให้บอกไปว่าฉันไม่อยู่จะนู่นนี่คือพวกลูกจอยแล้วคนทำงานที่นั่นอ่ะเขาแบบ เขาก็บอกเพื่อนๆเขาก็บอกไม่อยู่หลายรอบแล้ว แต่ไอ้คนที่ว่าเขาสั่งออเดอร์ไว้เขาก็ไม่เชื่อเนาะ นั่นแหละลูกสาวพวกจอยก็คิดเหมือนกับลูกที่เหมือนลูกจอยคิดนั่นแหละว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นวันนี้เขาบอกว่า ไอ้เจ้าของโรงงานอ่ะเขามีปัญหาเรื่องเงิน นั่นแหละจอยถึงบอกว่าไม่รู้ว่าลูกจอยจะ เหมือนกับว่า บริษัทอ่ะอาจจะยุบตัวลงไปเพราะว่ามันไม่มีเงินมันขัดสนเรื่องเงินเนี่ย อืม จอยก็บอกเธอก็เตรียมหามองหางานใหม่ไว้ด้วยไม่ใช่หาแต่บ้านหางานด้วย เพราะว่างานแล้วมันจะไม่มั่นคงแล้วไงเพราะว่ามัน ขนาดนี้ยังมีคนโทรมาทวงหนี้เยอะแยะเนาะ อืม แต่เขาไม่เขาควรที่จะบอก อย่างที่จอยกับสามีจอยบอกเขาควรที่จะบอกพนักงานให้รู้ตัวว่าเออ บริษัทเรามีปัญหาเรื่องเงินเรื่องงงเรื่องงานนะไอ้เรื่องเงินนะ ไอ้นู่นไอ้นี่คือพนักงานบางคนเขาต้องผ่อนค่าบ้านค่ารถค่าอะไรเราก็ไม่รู้เนาะเหมือนลูกจอยนี่ภาระของนางก็เยอะ ทีเนี้ยพอจะมาให้ตกงานแบบกระทันหันมันเป็นไปไม่ได้จะมีเงินไหนมา support ล่ะเพื่อนๆ ก็ต้องบอกกันล่วงหน้าบอกให้ให้ให้รู้ในในไว้อย่างเงี้ย นั่นแหละ จอยบอกให้ลูกสาวจอยไปหางานไว้ด้วย ไปทำงานที่เทสโก้ก็ได้หรือไปทำงานตาม care home หรืออะไรอย่างเงี้ย นะ ให้มันได้เงินเยอะๆเหนื่อยแต่ว่าก็ทำไปเถอะอายุยังน้อยจอยก็ว่าอย่างงี้ ดีกว่ามานั่งรอลุ้นว่าจะตกงานเมื่อไหร่บริษัทเขาจะเจ๊งเมื่อไหร่เพราะขนาดนี้ยังมีปัญหาเรื่องการเงินเลย เสียงรถใครรถสามีจอยหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้นางจะกลับมาเร็วเพราะว่าจอยก็ต้องหัวหน้าจะโทรมาด้วยประมาณบ่ายสามโมงครึ่งจะโทรมาสัมภาษณ์เรื่อง อาการป่วยของจอยนี่แหละว่าเมื่อไหร่จะพร้อม จอยจะพร้อมได้ไปกลับไปทำงาน ที่นี่เป็นอย่างนี้เพื่อนๆมันไม่สนใจหรอกมันเร่งรัดให้เรากลับไปอ่ะ ตัวจอยยังยืนทรงตัวเองยังไม่ได้จะให้ไปกลับไปทำงานทางไง หิ้วคุถังน้ำมาเหรอหิ้วคุถังน้ำ ไอ้รถไอ้ไอ้ไอ้อะไรนะ ไอ้ถังน้ำที่ไว้สำหรับถูพื้นมันก็ไม่มีล้อจอยต้องหิ้วอ่ะคุถังน้ำมาทีละครึ่งคุถังไปอ่ะคุถังก็ใหญ่ๆอ่ะ ยกยกตรงยกโต๊ะลงอย่างนั้นเหรอโต๊ะมันก็ไม่ใช่ว่าโต๊ะพลาสติกเบาๆนะมันโต๊ะ เป็นเหล็กข้างล่างเป็นเหล็กข้างบนเป็นพลาสติกอ่ะอืม ห้องนึงก็สามสิบคนอย่างเงี้ยฮะแล้วก็จะโทรมาไง โทรมาสัมสัมภาษณ์ เร่งรัดยังไงก็เร่งรัดไปเถอะเพราะว่า หมอเขาเขาพี่เขาเรียกเลยนะเขาไอ้นี่เองแหละเขาตัดสินให้เราเองว่าเราพร้อมไม่พร้อมเพื่อนๆทางบริษัทอ่ะมันไม่สนใจหรอกเราจะป่วยไอกระอักเลือดมันก็ไม่สนใจหรอกนะ มันมันมันไม่มามันไม่ไม่ให้ใครมาเอาเปรียบมันหรอกอืมมีแต่มันจะเอาเปรียบเรา เราต้องรักตัวเองไง เราตุยไปนี่เขาก็หาคนใหม่มาแทนเราได้ไงนะ มันไม่มาสนใจหรอก ถ้าเราไม่รู้จักรักตัวเองอะไปทำงานให้มันแบบว่าโอ้โหเหมือนงูเหมือนควายไม่ไหวเพื่อนๆนั่นแหละ ปัญหาก็เยอะลูกสงสารลูกเนี่ยแหละ อืม ถ้ามันหาแถวนี้นะมันคงจะได้ไปนานละ กระตึกกระเสือกกระสนจะไปทางนู้นในยงในยอร์กในนงได้ลงได้ลีดนู่น ถ้าหาที่นี่ยังพอแบบเจ้าของบ้านเช่าจอยนี่เขายังมีบ้านหลังนึงว่างอยู่น่ะ ไม่ไง ปล่อยเขาอย่างที่จอยบอกว่าจอยไม่สามารถที่จะไป อะไรนะ ไปแบบว่าดีไซน์แทนเขาได้ไปเลือกทางเดินให้เขาได้อะ แต่เขาก็ต้อง จอยก็ต้องการพื้นที่บ้านจอยเป็นส่วนตัวเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไล่ลูกทางอ้อมนะแต่จอยต้องการให้เขารู้จักการรับพารับผิดชอบหน้าที่ของเขาถ้าเขาไม่มีความรับผิดชอบหน้าที่ที่จะช่วยพ่อช่วยแม่ทำอะไรแล้วอะ ก็ให้ให้เขาลองไปแบบ ไปเช่าอยู่กับแฟนเขาอะนะออกทุกสิ่งทุกอย่างเองอะเขาจะรู้เขาเขาก็จะได้เรียนรู้ไปเพื่อนๆอยู่กับพ่อแม่มันสบายเกินไง อย่างที่จอยบ่นบ่นอะบางสิ่งบางอย่างจอยขี้เกียจพูดเพราะอายุมันไม่ใช่เด็กๆเพื่อนๆถ้าสิบสี่สิบห้านี้เราเรายังรู้ว่าเป็นวัยรุ่นอันนี้มันจะสามสิบแล้วอีกปีกว่าๆมันก็สามสิบแล้วมันไม่ไม่น่าที่จะให้เราบอกอะไรแบบเดิมๆอ่ะ อืม บางคนก็คงจะคิดอะนะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอบอุ่นไม่อบอุ่นกันเดี๋ยวมีแต่เรื่องมีปัญหากันขัดใจกันทะเลาะเบาะแว้งกันไม่พอใจกันเนี่ย ถ้าถ้าเกิดอาการแบบทะเลาะเบาะแว้งไม่พอใจขึ้นมาคิดดูคนที่อยู่กับเราแล้วเราอยู่กับเขาอ่ะมันจะมีความสุขยังไงมองหน้ากันไม่ติดอย่างเงี้ยเหรอ ไม่มันไม่มีความสุขหรอกจ้ะนะ ลูกก็ไม่อยากให้พ่อแม่เอาเปรียบแม่แม่ก็ไม่อยากให้ลูกเต้าเอาเปรียบเหมือนกันเราเอาแก่ลงทุกวันเนาะ เขายังมีพละกำลังที่จะต้องแบบ วางแผนอนาคตของเขาด้วยตัวของเขาเองไม่ใช่มาให้แต่พ่อแม่ support เป็นไปไม่ได้ โตแล้วโตมากแล้วไม่ใช่ว่าเด็กๆไง ที่พูดนี่ไม่ใช่ทะเลาะกับลูกนะแต่พูดถึงความรู้สึกแบบว่าถ้ามีคนมาถามจอยว่าอยู่กันเป็นครอบครัวอบอุ่นดีเงี้ยมันไม่อบอุ่นมันไม่มันไม่ใช่ทุกครอบครัวนะเพื่อนๆนะ จอยเป็นคนที่แบบว่าเหมือนมีหน้าที่อะไรทำอะไรก็ทำไปอย่างเงี้ยเนาะบ้านก็ไม่ต้องเช่าอยู่กับเราฟรี เออกับคงกับข้าวก็ไม่ได้มาช่วยเราออก เออออกนิดๆหน่อยๆแค่ซื้อน้ำยาซักผงซักผ้าเราอยู่กันสองคนเราซื้อเองได้จะซักไปเท่าไหร่ ทุกอย่างพวกจอยจ่าย จอยจ่ายนะ สามีจะจะจ่ายค่า ค่าเช่าบ้าน แล้วก็พวกค่าพวกเขาจะมีส่งบิลใหญ่ๆก็คือพวกรถ เอ็ม โอ ทงโอ โอ ทีอะไรของเขาทำอย่างเงี้ย แต่จอยนี่จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ที่ช่วยสามีแบกรับภาระนะ ต้องช่วยกันออกถ้าไม่ถ้าแอนดี้สายคนเดียวไม่ไหว ไม่พอ คนเรามันต้องช่วยกัน support ซึ่งกันและกัน ค่าน้ำค่าไฟค่าค่าค่าน้ำค่าไฟ ค่า council tax ค่าทีวี license ค่าอินเทอร์เน็ต ค่า life insurance ของจอย ค่าบิลโทรศัพท์ของจอย อันนี้จอยจ่าย อาหารก็คือสามีซื้อมั่งจอยซื้อมั่งเออผลัดเปลี่ยนกันไปอย่างเงี้ย น่าจะ บางท่านก็คงจะสงสัยทำไมไม่เก็บเงินกับน้องแอนล่ะ ก็เพราะเราไม่เก็บก็เพราะอยากให้เขาอะ เก็บเงินเพื่อจะย้ายออกนี่แหละเพื่อนๆที่ไม่เอาคือ เราก็อยากให้ลูกมีเงินนะมีเงินในบัญชี ยามที่จะไปเช่าอยู่ตรงไหนจะได้มีเงินนึกภาพออกไหมคือเราไม่เอากับลูกก็คือ เราอยากให้เขาอะ <coughs> มีเงินยามที่เขาไปเช่าที่อื่นอยู่มีเงินติดกระเป๋ามีเงินไปสร้างเนื้อสร้างตัวที่เราไม่เอาเงินกับลูกอะ อืม แล้วก็คิดว่าเราช่วยลูกทางอ้อม อืม แต่ว่าเขาอยู่นะช่วยทำงานบ้านมีหน้าที่อะไรก็ช่วยทำทำไป จอยก็พักหลังๆนี่เสื้อผงเสื้อผ้าจอยซักเองนะจะไม่ให้เขาทำรีดผ้าจอยก็ไม่ให้เขารีดเพราะเขาคิดว่าเออเดี๋ยวเขาก็ย้ายออกแล้วไม่อยากจะใช้อะไรเขามากเนาะ งานบ้านขัดห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยก็คือ มันหน้าที่ต้องทำอยู่แล้วแต่ว่าบางทีนี่ก็คือต้องรอให้เราบอกเราจะเป็นคนที่ไม่ชอบบอกอะไรใครบ่อยๆจอยเบื่อยิ่งเป็นคนที่ว่า ภายในครอบครัวแล้วมันยิ่งแบบว่าถ้าบอกอะมันมันทะเลาะกันนะเพื่อนๆ อืม ถ้าเขาถ้าเราบอกว่า วันเหมือนกับเขาก็ไม่ชอบให้เราจู้จี้จริงไหมล่ะเออเราก็ไม่ชอบไปจู้จี้เขาคือนิสัยพวกจอยจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่ามันมันเหลือความอดทนบางทีความอดทนที่แบบว่าบอกบ่อยๆมันน่าเบื่อมันมันเหมือนกับว่า มันมันไม่ใช่ความอดทนหรอกมันแบบ บอกบ่อยๆอะไรมากๆอย่างที่มันเกิดอาการเบื่อหน่ายเออเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายในการที่จะมาอยู่กันหลายๆคนอย่างเงี้ยอืม นั่นแหละ ไม่ได้ไปเกลียดลูกไม่ได้ทะเลาะกันอะไรกับลูกอะแต่ว่าก็คืออยากให้เขาไปเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของเขาเองบ้านถ้าว่าบ้านเขาไปเช่าเองเขาจะปล่อยให้มันสกปรกรกยังไงก็ปล่อยไปไง อืมปล่อยให้มันรกไปมาบ้านเขาเนาะ บ้านเราเราเช่าถ้าสกปรกมากอะไรพังนี่เราต้องต้องเสียเงินนะพวกจอยต้องเสียนะน้องแอนไม่ได้เสียนะ เกิดอะไรขึ้นค่าพงค่าไอ้พรมเพิ่มไหมสกปรกสกปรกเงี้ยพวกจอยนะต้องจ่ายเงิน อ่า นั่นแหละให้เขาไปแล้วเขาจะได้รู้หน้าที่ของเขาไงให้เขาไปเรียนรู้ ไม่ได้ขี้มูกนะเนี่ย จมูกแห้งเช็ด อืมมันต้องให้ไปเรียนรู้ทุกคน เรายังเรียนรู้ตั้งแต่เล็กเลยเนาะ เขาเขาเขาอยู่กับเราถึงขนาดนี้แล้ว ไม่ต้องมารอบอกว่าความอบอุ่นจากลูกหรอก มันไม่มีความอบอุ่นให้เราหรอก มันมีแต่จะไปสร้างครอบครัวมันเพื่อนๆนะ วันเสาร์อาทิตย์มันไม่มันจะนั่งดูแลเรานะมันหยุด นางก็ไปหาแฟนไม่หาแฟนนางก็ไปหาเพื่อน นัดเพื่อนไปนู่นไปนี่นางจะมีเวลาไหนมาทำงานบ้านล่ะ นางก็อ้างได้สิเพื่อนๆ อืม แต่ถามว่าทำอ่ะทำ แต่บางทีอ่ะเราเป็นคนที่จอยเป็นคนอย่างเงี้ย คือต้องทำอ่ะ ต้องทำไม่ต้องให้รอให้บอก ไม่ต้องมารอผัดวันประกันพรุ่งอ่ะนิสัยอ่ะ นั่นแหละ มันก็ไม่เที่ยงเราหรอก แต่จอยอยากมีพื้นที่เป็นของตัวเองอยากมีบ้าน เป็นของของแค่สองคนตายายทะเลาะกันหยุมหัวกันแค่สองคนนี้แหละ อืม นั่นแหละเขาเขาก็ต้องการแบบว่าให้เพื่อนให้แฟนให้แฟนเขามานงมานอนนี่มันไม่ได้ไง บ้านจอยไม่ได้หลังใหญ่ขนาดนั้น จอยเป็นคนขี้รำคาญด้วย ยามจอยจะทำอาหารกลิ่นเหม็นๆขึ้นมาเนาะต้องมานั่งเกรงใจคนอื่นอ่ะ จอยไม่ชอบไง นั่นแหละนะก็พูดก็พูดตามความเป็นจริงอะเนาะแต่ก็เดี๋ยวนางกำลังหาอีก นางกำลังหาบ้านนางว่าบอกจอย บ้านหาไม่ได้นะแม่เขาไม่เอา แล้วเรื่องงานด้วยเห็นเครียดอยู่น่ะ อืม แต่ว่านางจะย้ายออกได้ก็ไม่ได้ว่าจะจะจะไล่ลูกออกนะเพื่อนๆนางได้บ้านเช่าเมื่อไหร่ก็ย้ายออกแค่นั้นน่ะ เออไม่ได้บอกว่านางไม่ได้ต้องแบบว่าไปไปกดดัน ไม่ใช่ไปกดดันลูกนะว่าเธอต้องย้ายออกภายในเดือนนู้นเดือนนี้นะไม่ได้ไม่ได้ไปกดดันไม่ได้ วางว่าต้องวันไหน อืม คือนางได้ปุ๊บนางก็ย้ายออกก็ย้ายอย่างเงี้ยจ้ะได้วันนี้ย้ายออกวันนี้ก็ได้อย่างเงี้ย หรือว่ายังไม่ได้สองอีกสองสามเดือนถึงจะได้ก็ค่อยก็แล้วแต่อย่างเงี้ย เราไม่ไปกดดันตรงจุดนั้นเนาะ นั่นแหละจ้ะจอยก็มาอัปเดตเรื่องลูกจอยด้วยเรื่องบ้านเช่านี่แหละ ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บาย